What's your vision?
ค่ะรีพามาเบิ่งบอนสีเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ต้นเป็นจุ่มหนึ่งค่ะไง ถ้าปลูกนี้ได้หลายกระถางเลยค่ะเนี่ยถ้าปลูกไหม ได้กี่กระถางค่ะอู้ได้หลายกระถางอยู่สองสามกระถางค่ะเนี่ย บอนสีงามหมดแล้วค่ะไง มิว บอนสีงามโพด ดูดิแพงนะมิวบอนสีไม่ใช่ถูกๆนะ สวยมากเลยดูดิถ้าเป็นพุ่มอันนี้มันกำลังเริ่มค่ะเริ่มสีใหญ่ บอนสีค่ะพี่น้องสวยมากเลยค่ะ โอ้ยใบเขียวเริ่มสีนั่นแล้วค่ะนี่ นี่ค่ะเริ่ม
ใส่ครบ
อันนี้เริ่ม บางค่ะสีสวยมากเลยดูดิลายมันอะ สวยสวยสวยค่ะพี่น้อง